สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ไปเบิ่งก่อนไผมาหาวะ คืออีเลิศเปอร์เซอ
สบายดีพี่น้อง เจ้เพิ่นสั่งออเดอร์มาให้เนาะพี่น้องเนาะ
สั่งหยัง
อันสั่งเผอเนาะ แต่ว่าเฮาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวคุมื้อนี่กันเนาะ ยากไทยเอิ้นเนาะ
เบิ่งชุดผู้มาส่งเครื่อง
เกิบก็เก็บไว้นำป่าพี่น้อง จักบ่ได้ภาษากึกๆ โอ้ เกิบคือใหม่เด้อว่า เอาก็น่าเอาแต่เกิบพี่น้องเอ้ย
อันในใส่ของน่ะนี่ เออ มีหยังแหน่ ไผสั่งมาให้
เจ๊ยิ้มเนาะ
ป้าโธ่
เจ๊ยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนมาทางในฟังเฮาเนาะ เดินทางมาจากคนละเมืองสงขลา บ่สิฮอดสะหวันนะเขตก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย น้ำมันเครื่อง
ป้าโธ่ เจ๊ยิ้มอยู่หนองบัวลำภูพู้นเนาะ แม่น โอนเงินมา
มีแต่เผอ
สั่งอาหารมาให้กิน
อยาก
เฮาคือบ่ฮู้ล่วงหน้าวะ
อยากกินก็ปรุงเอา อยากเมาให้ลิ้นเองเขาว่าเนาะ นี่ปรุงเอา อยากแซ่บก็ใส่เกลือหลายๆ
บ่ได้มีของแถมเนี่ยบ่ในนี่นะ
มีแล้ว ซื้อเคยมีพิเศษร้านของเราเนาะ ซื้อเผอน่ะแถมถุงยางเนาะ ใส่หิ้วกลับบ้านเนาะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของร้านเฮา ผู้ใดซื้อเผอกับกลับบ้านเฮาแถมถุงยางหิ้วเมือเนาะ ถุงมือเนาะ
โอ้ย แถมมาแถมถุงยาง
โอ้ มันจนเลย จะแถมหยังซะ ก็คันกินอยู่ในร้านก็บ่แถมหยัง คันเทกลับบ้านน่ะแถมถุงยางถึงมาบ้านนะพี่น้อง
ซื้ออันก๋วยเตี๋ยวแถมถุงยางพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันก็แนวมันแหละ อันนี้
ก็ใส่กระพายใส่กระตามาซะ
กันจากกันหมด ซื้อเผอน่ะแถมถุงยางอ่ะ ทางเฮาน่ะมีแนวแถมเนาะ กับยางนี่แหละ สองสามเส้นนี่มัดให้
อีหยังอันนี้ จักสูตร อันนี้จักสูตร อันนี้หกสูตรบ่
นี่เด้นี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ เจ็ดบ่
เจ็ดสูตร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เซเว่น อันนี้ลาบซี้นเนาะ ของพ่อเฒ่าเนาะ ของทวด พระอรหันต์
ในใส่ทวดมึงนะ
นี่
พ่อมึงสัดๆ
อันลาบซี้นกินบ่ได้เด้อ บ่ทันได้กิน กินบ่ได้ คันแก่นี่กินได้อยู่เขาว่า ตอนนี้ยังกินบ่ได้ เขาคาถุงพี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันได้แกะบ่
อันนี้นั่น จะแกะ จะกินได้นี่นะ เอาไว้จ้ำกินกับข้าวอันนี้นะ นมเหลือง นมเหลือง เอาลงเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวมันมาหยัง โอ้ย พัดมาส่งอันเผอออเดอร์ เจ๊ใหญ่ใจดีส่งเงินมาซื้อให้กินพี่น้อง โอ้ บ่บอกล่วงหน้าเลยเนาะ เจ๊ยิ้มนี่เนาะ มาแบบเซอร์ไพรส์เลย บ่ฮู้ได้นี่ว่าสิได้กินของฟรีนี่
โอ้ ของฟรีมีหน่อยนะพี่น้อง
ลาบอีก
ลาบงัว
ลาบเนื้องัว
มูลค่าก็หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย ตัวละ 30 10 ตัวก็ 300 ประมาณ 200
สบายดีเนี่ย พ่อใหญ่แย้มนี่ นั่งยิ้มบุยๆ สิได้กินของฟรีนี่ สิเมือเลย
เอาสิออก เอาสิเมือ ซื้อเครื่อง
สิไปซื้อเครื่องอยู่ไส
มีชั่วโมงบ่
ລາບງົວນັ້ນນະ. ເຖົ້າເຈ້ໃຫຍ່ໃຈດີເຮົານີ້ຄືໃຈດີໃຈກວ້າງແທ້ວະ ໂອນເງິນມາຊື້ຂອງກິນໃຫ້ພໍ່ກິນ. ບຸນຄ້ຳນຳຊູເດີ ສ້າງລູກປຸກຂຶ້ນ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ຫາເງິນຫາຄຳກັນເນາະພໍ່. ໃຫ້ຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີເຈ້ເອີຍ. ຍັງບໍ່ທັນຢາກ ພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມວ່າ ຄັນຢາກກໍເກັບໄວ້ຈັກໜ່ອຍ ຢາກຈັ່ງກິນ.
ມັນກໍຢາກກິນ ກິນແລ້ວ.
ຂ້ອຍບໍ່ທັນຢາກເດ້. ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ.
ມາ ຊິເທໃຫ້ກິນ ຈົກມາ. ປ້າຍິ້ມຊື້ໃຫ້ກິນ ຂອບໃຈປ້າຍິ້ມເລັວ
ໆ. ຂອບໃຈເດີປ້າຍິ້ມ.
ເອົາ ຖູມືຂຶ້ນນະແມ່.
ຂອບໃຈເດີປ້າຍິ້ມ ໃຫ້ມັນແລ້ວກໍໄດ້
ເວົ້າດີໆລູກ.
ລາງວັນທີ 1 ໃຫ້ມີລົດວີໂກ້
ມີລົດວີໂກ້
ໃຫ້ມັນເຮັງໆ
ມັນໆເຮັງ
ໆ ໃຫ້ມີຫວຍລາງວັນທີ 1
ໃຫ້ຖືກຫວຍລາງວັນທີ 1. ຂອບໃຈເດີທີ່ຊື້ໃຫ້ລູກຫຼານກິນ.
ຂອບໃຈເດີທີ່ຊື້ໃຫ້ລູກຫຼານກິນ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຂອບໃຈເຈົ້າຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈເຈົ້າຫຼາຍ
ໆ. ລຸງວິລັດນຳ.
ວິລັດນຳ.
ຂອບໃຈລຸງວິລັດນຳ.
ຂອບໃຈ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ.
ຮູ້ຈັກຢູ່ລຸງວິລັດ?
ບໍ່ຈັກເລີຍ.
ບໍ່ຈັກເລີຍ. ເອົາມາຊິເທໃຫ້. ແຊບບໍ່ເວຍ?
ພວກເຂົ້າປາກບໍ່ກິນແລ້ວ.
ໝາເຫົ່າໃຜລະ? ຊິໄປໃສບາດນີ້ ໃຫ້ກິນ ເພິ່ນຊິໄປໃສບາດ?
ໂອ້ຍ ເອັດຕາ
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍເຫັນໜ້ານາງງາມຈັກກະວານ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍມາ. ມຶງໄດ້ຫຍັງມານະພົນ?
ໝາກໄຂ່.
ໂອ້ ໄດ້ໝາກໄຂ່ມາ. ຫີບກິນອັນນີ້ກໍດີ. ໄດ້ໝາກໄຂ່ມາໃຫ້. ນັ່ງນະແມ່ຕາຍ.
ມັນບໍ່ທັນສຸກນະ ກໍຕໍ່ແລ້ວກໍເອົາມາ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີ. ກິນໝົດຢູ່ ໃຫ້ເອື້ອຍພົນກິນນຳຕິ.
ມາໃສ່
ເອົາໄປທາງອີ່ພໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປປາກຊ່ອງ. ເອົາ ມຶງຕູດໄປຫາເອື້ອຍ ມຶງຊິກິນເຖິງຕິ ຄັນບໍ່ມານັ່ງກິນນຳກັນ.
ເຂົາຕັດເດ້ ຂອງອັນນັ້ນເດ້ ແມ່ໃຫຍ່ເດ້.
เข้ามา เข้ามา
เออ เข้ามา เนี่ย อันนี้เข้า โอ้
คันซั้นก็ไปเอาถ้วยไปพ้นไป มันยาก ไปเอาถ้วยไป เร็วๆ
แซ่บ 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 แซ่บ
จะจับกันเด้อบัดนี้
บ่ อ่ะ กิน กิน แม่ให้เอื้อยพ้นบ่ถ้วย แซ่บบ่เบียร์ เบียร์แซ่บบ่ พ่อใหญ่แย้มแซ่บบ่มื้อนี้ เออ แซ่บอยู่ ขอบใจลูกเจ้านะแม่
ขอบใจยังลูกตัวเอง
อ้าว ขอบใจให้ยังลูกตัวเองว่าซั่น ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ลูกเจ้าเองเลยให้ขอบใจ
ร่ำรวย
นั่นละไม่รวยเรา
รวยนี่คือเลข
จักหน่อยเราสิว่าขอบใจให้ยังลูกกูเลี้ยงจังใหญ่ เราก็ว่าอีกแล้ว <laughs> พ่อใหญ่แย้มพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ฝน ฝนนี่มายามใดก็ถืกของฟรีทุกเทื่อเลย งวดก่อนก็ถืกของฟรี งวดนี้ก็ถืกของฟรี สาวต่ายมากับสามี แต่นางบ่ประสงค์สิออกกล้องพี่น้องเอ้ย นางบ่มักกล้อง กินกันขนาดเลย กินตาแซ่บแท้นี่ แซ่บอยู่บ่เวีย
แซ่บ แซ่บ มันจะอิ่มเลย
ซื้อหวยได้เงิน
บ่อิ่มนะ
ซื้อหวยให้มันเงิน
เอาอีกบ่พ้น เอาอีกบ่
ซื้อหวยถืกเลข
เอาอีกบ่
ซื้อเลขถือหวยนะ ซื้อหวย
เบิ่งหน้าก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บคือหยัง สาวบัวพาก็กำลังลงมือ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินเฟอพี่น้อง กินเฟอนำกันเด้อพี่น้อง
ถ้วยบักใหญ่นี่ ใครอยากก็ไปอุดหนุนเด้อพี่น้อง อยู่บ้านห้อยปัง นั่นแหละ เจ้าเอาถุงหมากพริกดิบไปไว้ เฮาเลยบ่เห็น
เขาเจ้าใส่มา
เห็นป่อนมาให้เม็ดเดียวหนึ่ง บัดไปเอาหมากพริกมาแต่ครัวประมาณนี้น่ะ หมากพริกเขาก็เอาให้ไป
กินกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณป้าที่ซื้อเฟอมาให้กินเนาะ
ป้ายิ้ม
ป้ายิ้ม ก็ขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพแข็งแรง หาเงินหาคำก็ให้ได้เนาะ แล้วก็สุขกายสุขใจ ที่ซื้อมาให้น้องนุ่งกิน แล้วก็กับพ่อ ขอบคุณหลายๆ
กำลังจ่มว่าเอากะปิให้ เพราะว่าหมากพริกดิบให้
มันคือดิบเป็น
น้องพ่อแย้มเอาไปเสื่องไว้
เสื่องเนาะ กินผักนี่
ຍັງບ່າວໂລຕັສບໍ່ທັນມາ ນະກະປິ. ແຊບ ພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມວ່າລາບກໍດີ. ມື້ນັ້ນກໍແຊບກວ່າມື້ນັ້ນ ມື້ນັ້ນກໍແຊບກວ່າມື້ນັ້ນອີກ ມື້ນີ້ກໍແຊບກວ່າມື້ນັ້ນອີກ. ໄລ່ແດ່ແມງວັນນະ ໄລ່ແດ່ນະ ບໍ່ພາໃນຕິບເຂົ້ານະ ປິດໄວ້ຊະ ຄັນໄອ້ພໍ່ວ່ານະກໍດີ.
ອີພໍ່ຍັງກິນຢູ່.
ພໍແລ້ວ ຈະຍັງຫາເຖາະ. ສາວບົວຟ້າວ່າ ໂອ້ຍ ໄປຂຸດກົບເມື່ອຍວ່າຊະ ກຳລັງຄິດຢາກກ໋ວຍຕຽວ ມາຮອດເຮືອນພັດໄດ້ກິນກ໋ວຍຕຽວ. ກຳລັງບໍ່ມີແນວກິນພໍດີມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາມາຖິ້ມໃຫ້ລາວແດ່ ຖົງຢາງໃສ່.
ถามมา มีอะไร
ບາດນີ້ບ່າວໂລຕັສເຮົາກໍມາແຕ່ເຮັດວຽກລວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝວກກໍບໍ່ໄດ້ຖອດເລີຍ ມາກິນແລ້ວກໍຊິໄປອີກວ່າຊະ.
ມາກິນແລ້ວຊິໄປອີກ.
ບັກແລ້ວຕົ້ນຂາມນະ.
ວຽກລວມເບິ່ງລາຍມືພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຶ?
ວຽກລວມເບິ່ງລາຍມື.
ອ້າວ ຊິໄປເບິ່ງລາຍມືບໍ່ຕົກລົງນະ ແລ້ວແລ້ວວຽກລວມ.
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ.
ກົກຂາມຢູ່ໃນນີ້.
ຈະເອົາລົງເປັນກົກເລີຍນັ້ນ.
ແມ່ນລອຍເງິນເຂົ້າໄປບໍ່ ຄັນບໍ່ວຽກລວມ.
ມຶງລອຍເງິນ.
ລອຍໄດ້.
ເອີ ມີເງິນແມ່ອີໄຜ່ມາໃຊ້ໜີ້ມຶງ 12,000.
ເອົາມາແມ່.
12,000 ກໍໃຫ້ເຫຼືອໃຊ້ແດ່ທອນ ທີ່ຫ້າຄົນເລີຍ.
ເອີ ເອົາມາ.
ໂອ້ຍ
ໄປຫາ
ເບິ່ງແດ່ ເອື້ອຍຂ້ອຍຍັງຊື້ເຝີໃຫ້ເປັນຖ້ວຍ.
ເອົາຄືນມາ.
ບໍ່ ເປັນຕາຍ
12,000 ກີບ.
ໃບ 50 ຂ້ອຍກໍແຕກແລ້ວ ເຫຼືອ 30,000 ໜຶ່ງ ເອົາມາ.
ຂອບໃຈເດີ ຍິ້ມເອີຍ ຊື້ເຝີໃຫ້ກິນເດີ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ໃຫ້ແຂງແຮງ.
ໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງ ໃຫ້ເຈົ້າມີ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳ ໃຫ້ເຈົ້າລວຍເດີອ້າຍເດີ.
ຜູ້ໃດເວົ້າວະ?
ເດີເອື້ອຍເດີ. ເອົານັກເລງໃບ 20.
ເອີ ເອົາ ມັນບໍ່ແມ່ນນັກເລງ.
ໃຫ້ເຈົ້າ
ຮັ່ງ ດີກວ່າບໍ່?
ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ໃບ 50 ມານະອ້າຍ.
ປ່ຽນໃບແລ້ວບໍ່?
ປ່ຽນແລ້ວ ດັງແຮງແລ້ວ ປ່ຽນເປັນໃບ 50,000 ແຕ່ກີ້ໃບ 20,000.
ໃບ 50 ຄູ່ມື້ນີ້ ໃບ 20 ກໍຢາກໝື່ນແຫຼະ.
ຢາກໄດ້ໃບ 50,000 ຫັ້ນນະອ້າຍ.
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณเจ้าภาพอาหารที่สั่งมาเลี้ยงมาเกือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเลี้ยงมาเกือ บ่แม่นหมูเด้เนาะ
มาเลี้ยงมาเกือ กุ๊ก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 
<laughs>
ฝากเข้าไปติดตามช่องเพิ่นแหน่เด้อบ่
ฝากเข้าไปติดตามช่องให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ไปเชียร์ไปดันให้เพิ่นแหน่
สาวลาวสะใภ้ไทยบ่
แม่น สาวลาวสะใภ้ไทยเนาะ ก็ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี